สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเพื่อการศึกษานะครับ กรุณากดติดตาม กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับคำขวัญ การแต่งการแต่งคำขวัญนะครับ มือใหม่ที่ยังไม่ชำนาญเวลาเราจะแต่งคำขวัญเนี่ยเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ ทีนี้ก่อนจะมาถึงเรื่องที่มันเป็นสาระนะครับ การแต่งคำขวัญวันนี้ก็มาพบกับเรื่องที่ไม่มีสาระหรอกครับ แต่ว่าสนุกสนานนะครับ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเรียนเนื้อหานะครับ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ และก็ภาษากลางนะครับ เพื่อให้สนุกสนาน เป็นเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ สมัยสมัยเรียน สมัยเป็นนักศึกษานะครับ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูพระนครอยู่บางเขน แต่ก่อนเป็นวิทยาลัยครูไม่ใช่ราชภัฏเหมือนปัจจุบันนะครับ ใกล้ๆกับมศวบางเขนติดกันนะครับ รั้วติดกันนะ แล้วก็รั้วติดกับวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน อนุสาวรีย์บางเขนอยู่ช่วงนั้นนะครับ พอพอก่อนจะฝึกสอนนะเราก็มาสอนกันในห้อง ให้อาจารย์นั่งดูแล้วก็ให้เพื่อน สมมติว่าเป็นครูสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แล้วแต่ใครจะสอนเรื่องอะไรนะครับ คนละห้านาทีสิบนาทีแล้วก็คอมเมนต์กันนะครับ ทีนี้มีพี่คนหนึ่งเล่าเล่าอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ขอขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่าน แต่ว่าขอเอ่ยชื่อจังหวัดนะครับ เพราะว่าเป็นคนจังหวัดนั้นนะชอบสนุกสนานทั้งจังหวัดนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่งาม ที่เป็นพี่เพราะว่าเราเกิดก่อน แต่ว่าเป็นเพื่อนเพราะเพราะว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกันเรียนอยู่ปีเดียวกันนะครับปกติแล้วคนที่ออกไปส่วนมากใหม่ๆมันจะตกใจ เพราะฉะนั้นก็สิบอกเพื่อนให้ช่วยอย่างเต็มที่อะไรอย่าแซวอย่าอะไรอย่าอย่าขัดอย่าขวางอย่าไปเบรกไปอะไรกันอย่างนี้นะจะเชียร์กันอย่างเต็มที่ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน พอแกแกออกไปแกก็บอกว่าอ่านักเรียนเงียบๆนะครับ ดูดูดูครู พอดูแล้วก็หันไปเขียนกระดานนะครับวิไลครูสมัยก่อนสมัยนั้นยังใช้กระดานและก็ชอล์กยังมีอยู่มันสมัยยังไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ แล้วก็วาดรูปวาดรูปวาดรูปเสร็จ พอวาดเสร็จแล้วก็หันมาแล้วก็ยิ้ม <laughs> ปกติแล้วเป็นคนมันคือเบื้องหน้ากับเป็นตาหัวอยู่แล้วนะแล้วยิ้มแล้วก็บอกว่าอ่านักเรียน พวกเธอลองทวยดูสิ <laughs> หัว หัวจนปวดท้องหัวจนเมื่อยพวกเธอลองทวยลองทวยดูสิ ลองทายดูสินะครับแต่ว่าถ้วยมันเป็นภาษาอีสาน หมู่หัวขนาดเราเรายังโมรู้เลยยังไม่รู้ตัวว่าไอ้ที่เพื่อน หัวเราะสนุกสนานหัวเราะเพราะอะไร ยังมีการบอกว่าอ๋อขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ให้การสนับสนุนผม ขนาดผมยังไม่ปล่อยมุกยังหัวเราะขนาดนี้ อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับยังจำหน้าท่านได้เลยที่คนนั้นนะครับอยู่ที่กุชินารายณ์นะครับ ที่กาฬสินธุ์ นะครับ อ่ะคำขวัญ คำขวัญจะคล้ายบทกลอนที่คล้ายบทกลอนเพราะว่ามีสัมผัส นะครับใช้คำสละสลวยนะครับเพื่อให้เกิดความไพเราะจะได้จำง่าย คำขวัญนี้จะสื่อความหมายเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับเป็นการโน้มน้าวใช้คำให้มันกระ กระชับกระทัดรัด นะครับนิยมที่นิยมก็ไม่เกินประมาณยี่สิบพยางค์ถ้ามากกว่านี้มันก็ไม่กระทัดรัดเนาะ ถ้าสั้นกว่านี้มันเนื้อหาเนื้อความมันก็อาจจะไม่คลุมไม่หมดก็อยู่ประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้กรณีสมมติว่าให้แต่งคำขวัญนะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่งยกขึ้นมานะครับสมมติว่ารณรงค์เรื่องการป้องกันโควิดเนี่ย นะครับเราจะแต่งอย่างไร อันดับแรกเราต้องต้องมีนิยามต้องรู้ก่อนว่าการป้องกันโควิด มันป้องกันอย่างไรบ้างมันอะไรได้บ้าง นะครับ หมายความว่าสิ่งที่จะควรรู้ก็คือว่าโควิดมันคืออะไร ถ้าเป็นแล้วมันมีโทษยังไง นะครับการป้องกันโควิด ป้องกันแบบไหน มีอะไรบ้างนะครับเช่นเว้นระยะห่างล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากาก นะครับอยู่ในที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อยู่ในที่แออัดคนเยอะอะไรพวกนั้นนะครับต้องรู้อย่างนี้ก่อน นะครับทีนี้กรณีที่เราเป็นมือใหม่ นะครับไม่สามารถคิดเองได้เลยได้ดีในห้านาทีสิบนาทีเนี่ย มันจำเป็นจะต้อง ลอกเลียนแบบของคนอื่นก่อน นะครับการลอกเลียนแบบของคนอื่นนะครับ บางครั้งเราเราไปลอกไปดัดแปลงของคนอื่นมาใช้ในงานวิชาการมันจะผิดนะครับผิดกฎหมายแต่ว่าเราเราเราลอกเราดัดแปลงเพื่อที่จะ มาเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะส่งงานคุณครูอย่างเงี้ยนะครับไม่ไม่มีปัญหานะครับบางทีเราไม่รู้ <coughs> เราก็ต้องเริ่ม จากตรงนั้นก่อนนะครับ สมมติว่าเราจะเริ่มจากยกตัวอย่างจาก คำขวัญที่มีมาแล้วนะครับ ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมสมมุติว่าสมมุติว่าเราจะลอกเลียนแบบของของอันนี้ นะครับ มันต้องสัมผัสกันเห็นไหมฮะ ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมที่สีแดง นะครับ ที่ว่าให้มีสัมผัสกันคล้องจองกันนะ เราก็เอาเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนจากคำว่า ยาเสพติดเป็นโควิดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมนอกนั้นลอกเข้ามาหมดเลย เราก็เปลี่ยนเฉพาะคำว่าโควิด อันนี้สมมุติว่าคะแนนสิบคะแนนก็จะได้ประมาณหนึ่งคะแนนสองคะแนน ประมาณนั้นเพราะเราเราเปลี่ยนเขาแค่อันเดียว นะครับ พอต่อมาเราก็มานั่งนึกนั่งนึกจากตัวเดิมเนี่ยโควิดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม มันจะไปเปลี่ยนอะไรได้บ้างดัดแปลงอะไรได้บ้าง นะครับก็เป็นที่มาของคำว่าโควิดเป็นภัยต่อชีวิต จากเป็นพิษต่อสังคมเราก็มาเปลี่ยนเป็นเป็นพิษต่อทุกคนอย่างเงี้ย นะครับก็ก็แสดงว่าเราลอกเลียนแบบเขาเราดัดแปลงมาเริ่มจะเป็นของเราแล้ว นะครับเริ่มจะเป็นของเรามากขึ้น ถ้าสิบคะแนนก็จะได้ประมาณสาม นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เราก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวที่สาม ทีนี้เราก็มานั่งวิเคราะห์ดูคิดดู เราจะเพิ่มตรงไหนตัดตรงไหนที่มันไม่ใช่เป็นของเขาเริ่มจะมาเป็นของเรา ติดโควิด ติดโควิด ชีวิตอันตรายเนี่ยเป็นของเราแล้ว นะครับมันก็จะได้อย่างนี้นะครับมันจะพัฒนาขึ้นมาอย่างนี้ นะครับติดโควิดชีวิตอันตรายนี่เราคิดเองแล้วเป็นผลงานเราแล้วจากสิบก็จะได้ประมาณหก เจ็ดไปแล้ว นอกจากนั้นเราก็มานั่งคิดอีกนะครับคิดต่อไปว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้อีกที่มันจะดีขึ้น ติดโควิด ชีวิตถึงตาย ก็ได้ ไหม ติดโควิดชีวิตวอดวาย ติดโควิด ชีวิตเศร้าโศกติดโควิดชีวิตมืดมนเห็นไหม นะ เมื่อเราเริ่มเข้าใจเมื่อเราเริ่มใจดีแล้วเรามั่นใจแล้วนะครับเราก็เอาข้อกำหนดอื่นนะครับ ลองลองมาแต่งดูนะครับเช่นว่าการป้องกันนะครับเช่นป้องกันแบบไหนล่ะหนึ่ง การสวมหน้ากาก นะครับหรือใส่แมสนะครับกรณีเว้นระยะห่าง กรณีล้างมือให้สะอาด นะครับอยู่ในที่โล่งแจ้ง ลมพัดผ่านสะดวกสบายไม่ได้อยู่ในที่แออัดคนพลุกพล่านอะไรพวกนั้นนะครับก็ลองเอาพวกนั้นลองมาแต่งดู ครับกรณีแรกนะครับกรณีที่ เราใช้ หน้ากากอนามัยนะครับเราจะว่ายังไง สวมหน้ากากอนามัยปลอดภัยจากโควิดเห็นไหมสวมหน้ากากอนามัยเราเอามาตัวสุดท้ายอนามัยใหม่ใหม่มันจะไปสัมผัสกับอะไร แน่นอนสัมผัสกับคำว่า ปลอดภัยจากโควิดเห็นไหม นะครับมันไม่ได้ยากนักเรียนนั่งคิดดีๆเขียนใส่กระดาษเศษก่อนนะครับค่อยตัดออกค่อยเพิ่มเข้ามันดูมันไม่ดีมันไม่เข้าท่าแล้วก็ตัดทิ้งลบทิ้งเขียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวมหน้ากากอนามัย ปลอดภัยจุงเบย สวมหน้ากากอนามัยปลอดภัยจริงๆโอ้ได้หมดเลยนะครับง่ายๆนะครับสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจกันทุกคน ทีนี้ลองเอาคำว่าเว้นระยะห่าง ครับเว้นระยะห่าง นะครับลองดู เว้นระยะห่างสักนิด โควิด ชิดซ้ายชิดซ้ายก็คือมันกระจอกงอกง่อย เนี่ย ดีมากเลยนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับต้องคิด หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดพื้นที่แออัดอัด อัด ช่วยขจัดโควิด เอาเอาคำสุดท้ายที่มันจะ โยงสัมผัส นะครับเน้นๆเราคิดได้เองนะครับ เว้นระยะห่าง เป็นอีกทางป้องกันโควิด เห็นไหมเป็นอีกทางหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะป้องกันโควิด นะครับนอกจากใส่แมสนอกจากล้างมืออะไรในความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับถือว่าสุดยอดเลย นะครับ ในกรณีที่ล้างมือทีนี้คำว่าล้างมือใช้เจลใช้อะไรเนี่ยใช้สบู่ใช้อะไรล้างมือบ่อยๆเนี่ยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งป้องกันโควิด ก็เอาตรงไหนล่ะล้างมือให้สะอาดเห็นไหมที่ที่เคยบอกอาจ อาจ จะไม่พลาด ติดอะไรล่ะก็ติดโควิดไงเพราะเราพูดถึงเรื่องการป้องกันโควิด นะครับเนี่ยเริ่มได้แล้วนะครับเริ่มมั่นใจตัวเอง นะครับถ้ากรณีสงสัยว่าตัวเองจะติดหรือไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ย หรือไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างนี้นะครับกรณีอย่างนี้เราจะ ทำยังไง เห็นไหม สงสัยนัก ก็ต้องพัก ไปกักตัวโอ้โหสุดยอดเลย นะครับได้หลายคำขวัญแล้วนะครับเนี่ยสงสัยนัก ก็ต้องพักไปกักตัวไม่กักตัวสิบสี่วันนะครับโอ้สุดยอดเลยเยี่ยมมาก รู้ว่าเสี่ยงก็หลีกเลี่ยง จะไปเสี่ยงทำไม รู้ว่าเสี่ยงก็หลีกเลี่ยงจะไปเสี่ยงทำไมนี่สัมผัสกันเยอะด้วยนี่สุดยอดเลย นะครับเพราะฉะนั้นฝากให้พวกเราคิดนะครับอย่ากลัว อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถอย่าไปคิดว่ามันจะผิดเพราะลักษณะอย่างนี้เป็น คำตอบที่เป็น ปลายเปิด ไม่มีข้อจำกัดตายตัวนอกจากจะอยู่ในกรอบของโควิด แต่ถ้าเราไปพูดเรื่องอื่นมันก็ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกล้าๆแสดงออกนะครับ เรานึกไม่ออกจริงๆเราก็เลียนแบบคนอื่นไปก่อนไม่มีใครว่านะครับเราไม่ได้ไปลอกเลียนแบบเขาทั้งหมด นะครับฝากพวกเรานะครับ สวัสดีครับ